สวัสดีครับผมแบงค์ทรงไทยครับ
สวัสดีครับผมปีเตอร์ทรงไทยครับ
ทรงไทยครับ
ผมเกมทรงไทยครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ทรงไทยเฮ้ย
เไม่ใช่แล้วครับผมคนเดียวครับผมคนเดียวครับทรงไทยครับ
ผมเอทรงไทยครับ
อ้าวเหรอ
ครับผม
ปีเตอร์เองนะเนี่ยปีเตอร์เอง
ไม่ไม่ใช่นะพี่
ฟันเหยินนะฟันเหยิน
ฟันเหยินเหมือนไอ้ปีเตอร์ด้วย เอ้าพวกเราวันนี้หัวขวดโปรดักชั่นวันนี้พาแบงค์ทรงไทยนะครับมาชิมกาแฟมาเมืองตากก็ต้องมาชิมกาแฟ
ใช่ครับพี่
วันนี้พาไปสามร้านเลยไหวไหมเนี่ย
โอ้ไหวครับล้างท้องรอแล้ว
โอ้โห
ดูขอบตาเขาด้วยดูขอบตาเขาด้วย
ง่วงนอนแบบยังไม่นอนเลย
ยังไม่นอนใช่ไหมคือออกคอนเสิร์ต
คืนตีอะไร ตีอะไร
ออกคอนเสิร์ตบ่อย
อ๋อตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบครับพี่
เต็มทุกวัน
ว่างครับ
ซิงเกิลใหม่ครับบอกชาวตากนะซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลใหม่ครับเตรียมจะปล่อยครับเรื่องไอ้ชื่อชื่อเพลงว่าตาปิดข้างเดียวครับ
ปิดตา
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ปิดตาข้างหนึ่ง
ปิดตาข้างหนึ่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะพาแบงค์ทรงไฟ
ทรงไทย
เตอร์
ปีเตอร์เดี๋ยวพาแบงค์ทรงไทยเข้าไปชิมกาแฟในเถียง
ร้านแรกวันนี้เถียงนาคาเฟ่ไปครับเอาไปชิมข้างในกันเลยว่าเมนูจะเด็ดหรือเปล่าลุย
สวัสดีครับตอนนี้นะครับเรามาถึงร้านแล้วนะครับร้านเถียงนานะครับผมตอนนี้เรามาพบกับเจ้าของร้านดีกว่าแนะนำเจ้าของร้านว่าชื่ออะไรกันบ้างนะครับคนแรกเลยครับชื่ออะไรครับเจ้าของร้าน
ค่ะชื่อแพรค่ะ
ครับสวัสดีครับชื่อต่วนครับ
อ๋อคำว่าเถียงนาเนี่ยครับแปลว่าอะไรครับ
เถียงนาเหรอครับ
ใช่ใช่
เถียงนาแปลว่าบ้านที่อยู่กลางทุ่งนาครับก็คือมันเป็นภาษากลางนี่แหละก็คือเหมือนที่เราตั้งชื่อนี้เพราะว่าเราปลูกข้าวไว้ด้วยครับ
อ๋อ
ก็เลยเหมือนตรงนี้ก็เหมือนเป็นบ้านที่อยู่กลางทุ่งนาอะไรเงี้ยเวลาชาวนาทำนาเขาก็จะสร้างบ้านพักเล็กๆเพราะว่านามันใหญ่ใช่ไหม
ใช่
ก็จะสร้างเล็กๆไว้อยู่กลางนาครับ
เลยเรียกว่าเถียงนา
ใช่ครับ
อ๋อด้านหลังนี้มีไหมฮะ
มี
ปลูกข้าว
ปลูกข้าวครับ
บรรยากาศดีมากๆเลยเพราะว่าคำคำนี้มีคนถามเข้ามาเถียงนาแปลว่าอะไรนะครับวันนี้เราก็เชิญน้องแบงค์มาด้วยวันนี้ทรงไทยนะมามากินวันนี้นะครับอยากจะให้เจ้าของร้านนะครับแนะนำเมนูอาหารนิดนึงครับผมว่ามีอะไรบ้างครับ
เริ่มจากเครื่องดื่มก่อนละ
อ่าได้ครับผม
อันนี้เป็นจะบอกว่าสองอันนี้เป็นเมนูใหม่เลย
โอ้
ใช่
ชิมเลยแล้วกันชิมเลยแล้วกัน
ตัวนี้คือจะพิเศษมาก ยังไม่ได้วางจำหน่าย
โอ้โห
ชื่อเมนูว่า
ใช่
เด็ดเลย
เพิ่งคิดสูตรได้เมื่อวาน
เมื่อวานนี้เลยโอ้โหโชคดีมาก
อันนี้คือ
รับปาก
เรียกว่า
รับปาก
อ่าอเมริกาโน่เลมอนเนดนะคะ
อ๋อ
เราจะใช้กาแฟที่คั่วอ่อนมากๆ แล้วก็ผสมกับน้ำปกติอ่าอเมริกาโน่จะผสมกับน้ำเปล่าใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นน้ำเลมอนเนดค่ะ เวลาทานก็จะรู้สึกว่าแบบมีความสดชื่นทั้งจากคาเฟอีนด้วย แล้วก็จากทางกลิ่นเลมอนเนดด้วย
ไม่ไหวครับต้องชิมครับ
ชิมค่ะ อาจจะแปลงๆแต่ว่าเดี๋ยวจะอร่อยมากเลย
อูมามิมันแบบว่าเป็นเป็นรสชาติชาถ้าใครชอบชานะไม่ออกหวาน
ใช่เหมือนชา ใช่
ใครชอบชานะครับ
มันเป็นอเมริกาโน่กาแฟผสม
ออกชาไง
ออกชา
เพื่อสุขภาพ
ก็
สำหรับคนไม่ชอบความหวานใช่ไหม
ใช่
จะเป็นแบบ
ว่าโอเคนะ
เลย
โอเคโอเค
แต่ว่าแห้งๆหรือว่าอะไรเงี้ย
อ่า
สดชื่น
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
เออช่วยได้ช่วยได้
อืม
ดูดดูดหลอดไม่เป็นไรนะ
อันนี้
อันนี้เป็นอ่าสตรอเบอรี่ลาเต้ค่ะ
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นเอ่อนมนมชมพูแล้วก็มีกาแฟอยู่ข้างบนแบบคุณผู้หญิงชอบทานอะไรอย่างนี้ จะเป็นเมนูขายดี
แล้วแล้วคนรวมกันได้ไหม
ใช่คนได้หรือว่าจะดูดสไลด์
ดูดแบบสไลด์
จากข้างล่าง ขึ้น
ดูสไลด์ดูสไลด์นะครับดูสไลด์
เป็นไงครับ
หรือว่าอยากให้ mix ก็คือเป่าเป่าแล้วมันก็จะลง
ผมว่าไม่ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า
ไอ้จะเป่าไงกำลังจะเป่า
เดี๋ยวผมเป่าให้ เป่าเป่าได้ใช่ไหมฮะ
เป่าได้เป่าได้ มันจะผสมกันเลย
ไม่ไม่เขากินคนเดียวแล้วกันนะครับให้พี่โดดบอกรสชาติ
โอ้โหมันเป็นอะไรที่ลงตัวมากเลยนะ
แบงค์ลองไหมเอาแบงค์ลองไหม
จะดีเหรอครับ
ดีแบงค์
แบงค์ลองมามาต้องลองเว้ย
มารายการนี้ต้องกินทุกอย่าง
ตัวนี้จะเป็นคาปูชิโน่ร้อน ซึ่งปกติเวลาเรามาสั่งกาแฟที่ร้านเราจะแยกสองเมล็ดกาแฟนะคะ ระหว่างกาแฟร้อนกับกาแฟเย็น อันนี้จะเป็น blend ของที่ทางร้าน blend เองนะคะ
เอาชิมครับพี่โดด
เอาน้องแบงค์ดีกว่าน้องแบงค์ดีกว่าเออวันนี้คุณมาเพื่อกินนะครับคุณแบงค์ทรงไทยครับ
ตรงนี้
อ่าลองชิม
ละมุนนะ มันทรงไทยมากนะ
เข้มครับ
อ่าอร่อยอร่อย
นุ่มนะนุ่มตัวฟองนุ่ม
ชิมชิมกันให้ครบครบ
ไอสัตว์นี่แดกอย่างเดียวเลยมึงนี่เปินเปินไปหน่อยอืมโอเคครับยอดเยี่ยม เมนูนี้ครับ ต่อเลย
ตัวนี้จะเป็นเราเรียกว่า grilled ham cheese sandwich นะคะจะสังเกตว่าชีสจะเยอะมาก
ครับ
เพราะว่าเราใช้ชีสทั้งหมด สาม ชนิดด้วยกัน
โอ้มีอะไรบ้างครับ
จะมีเชดดาร์ชีส มอสซาเรลล่าชีส แล้วก็พาร์มาซานชีสค่ะ แล้วก็ขนมปังนี้ก็ทำเองเหมือนกัน
ชิม มาโดดโดด
มาพี่โดดแบ่งกับผมคนละครึ่งพี่
เออ
พี่อยากกินเยอะพี่เดี๋ยวอ้วน
ใจเย็นนะ
มือก็ได้นะ ใช้มือก็ได้นะ
เออแบบจึ๊บ นี่นะครับ นี่ชีสชีสกับแฮมนะครับ
ผมว่ามันมันไม่สะใจผมว่า
มือเลยเหรอ
โอ้ยนี่เยิ้มเลย
โหแบบรสชาติชีสเลยนะ เหมือนพิซซ่านะ
อืม
กล้องเข้าปากนะฮะ เข้าปากเลยครับ
ผมชอบกินสามอย่างดู
อร่อยครับ
อืมนุ่มอ่ะเต็มคำอ่ะสำหรับคนชอบขนมปังแล้วก็ชีสเยิ้มๆนะ
อ่ะยังมีอีกอย่างหนึ่งเมนูอย่างหนึ่งนี่อะไรครับ นี่อะไรเอ่ย
ไอตัวนี้ชื่อว่า tarte au citron นะครับ จะเป็นขนมฝรั่งเศสนะครับ ก็คือ lemon tart แบบคนไทยเรานี่เองนะฮะก็คือส่วนใหญ่ปกติตัวเนี้ยก็คือไม่ไม่ได้พิเศษอะไร เพราะว่ามันเป็นขนมคลาสสิกของประเทศฝรั่งเศสนะครับ แต่ว่าด้วยความด้วยความที่เอ่อขนมของไทยปิดมันมันต้องหวานใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยจะค่อนข้างเปรี้ยวนะครับ ครับก็น่าจะถูกปากคนไทยเพราะคนไทยเดี๋ยวนี้ชอบกินหวานน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับเพราะสาวๆนะ
ใช่ใช่ครับ
อย่าเป็นการเสียเวลา ชิม มือมือสั่นนะครับพี่แบงค์เรา
มีรสเปรี้ยวๆถ้าเราสำหรับคนไม่ชอบหวานผมว่าโอเคนะ
เออ อืม
อ๋อคือมันไม่ได้ออกหวานเหมือนที่เราเห็นใช่ไห
ไม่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 หวานเลยผมว่าสาวๆชอบแน่สดชื่นครับกินแล้วรู้สึกสดชื่น
อ่าอันนี้เรียกว่าเมนูอะไรครับดูดำๆทำบึนทำบึนอย่างเงี้ยไม่รู้
อันนี้เรียกว่า charcoal pork burger ค่ะ
charcoal
charcoal charcoal แปลว่าถ่าน
ถ่าน
อ๋อเลยดูสีดำนะ
ใช่ อันนี้เราทำจากถ่านไม้ไผ่คือเชฟเป็นคนทำ
ครับ
เฮ้ย
อย่างตัว bun หรือขนมปังทุกอย่างที่ใช้ในร้าน
ทำเอง
เราทำเอง
เป็นยังไงครับ จากมือของเชฟ
ก็อย่างตัวขนมปังมันก็จะเป็นขนมปัง
ไอ้แบงค์มือดิ
ปลอดสาร
มืออะ
ปลอดสารเสริมไม่ใส่สารเสริม
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเขาหา
แล้วก็ ใช้เนยสดนะครับ
อ๋อ
ครับจะไม่มีพวกมาการีนหรือเนยขาวเลยครับตัวนี้ก็ดีต่อสุขภาพ
สุขภาพด้วย
ใช่ครับ
ซอสเราก็ทำเองนะคะจะเป็น
ทุกอย่างนี่ทำเองหมดเลย
ทำเองหมด
ใช่
สดๆนะ
ใช่
ผักก็ปลูกเอง
ปลูกเองด้วยโอ้โหเป็น
เจ้าของร้านก็เป็นเจ้าของร้านเองนะครับ
ใช่
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเป็นไงก็คุณแบงค์ครับ คุณแบงค์ทรงไทย
หมูอะข้างในหมูใช่ไหม
ใช่
เปิดดูนี่
ครับ มันแบบว่า
มันไม่ไม่เลื่อนด้วย
ไอ้เนี่ยนะ
ครับตอนนี้ก็นะฮะเราก็ชิมกันหมดละ
ครับ
มีเมนูแนะนำอะไรอีกไหมครับ ที่ว่าจะให้ทางร้านโปรโมท
อ๋อเมนูแนะนำใช่ไหมครับ ก็จะมีพวกครัวซองนะครับ ตอนนี้เราเพิ่งเพิ่มงานขนมปังงานพวก viennoiserie เข้ามาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือนอกจากขนมก็จะมีพวกขนมปังด้วยพวกครัวซองพวก roll ต่างๆที่เป็นขนมปังนะครับ ก็ตอนตอนนี้ขายดีมากนะครับ เพราะว่าครัวซองเราใช้เนย เอ โอ พี จากฝรั่งเศสเลยคือเนยพรีเมียมของฝรั่งเศส
บินมาเลยบินมาเลย
ใช่ติด top top ของโลกเลยนะ
เฮ้ย
ครับครับ
เฮ้ย
ใช่เพราะว่า
ร้านนี้นี่ ส่วนผสมนี่
เฮ้ยต้องมาเลยอันนี้ขึ้นชื่อเมืองตากเลยนะอันนี้แบบต้องมาเลยนะ
จริง
อย่างตัวครัวซองตัวนี้ก็ขายดี
มาตากต้องต้อง
ครับแล้วก็จะมีแบบพวก pain au chocolat อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นครัวซองช็อกโกแลตนะฮะ
อยู่ตรงไหนครับร้าน
ครับร้านร้านอยู่ตรงอยู่บนถนนสายเอเชียนะครับทางขึ้นเชียงใหม่
ก่อนจะไปเส้นเชียงใหม่ใช่ไหม
ใช่
ใช่
เลยเทคโนมาประมาณ ห้าร้อย เมตรชื่อร้านป้ายแม่ผงนะคะร้านแม่ผง
แม่ผมก็จะมีเลี้ยวเข้ามาเถียงนาป้ายสีดำขาวนะครับ
ตามขึ้นไปเชียงใหม่
ใช่แล้ว
ซ้ายมือนะครับ
ใช่ไป
มาชิมเมนูดังที่เราได้ให้ชิมนี้
ต้องมาลองครับ
เรามาลองครับผมอร่อยมาก
วันนี้ขอบคุณร้านเถียงนามากพวกเรา
อ่า
อิ่มอร่อยกันนะครับขอบคุณมากนะครับทั้งสองคน
ครับวันนี้หัวขวดโปรดักชั่นวันนี้เราได้พามาร้านเถียงนา
เดี๋ยวเราไปต่อใช่ไหม
เดี๋ยวจะไปต่ออีกร้านนึงครับวันนี้วันนี้สามร้าน
สามร้านเหลือสองแบงค์ต้องชิมอีกสองร้าน
เหลือสอง ใช่ไปสองร้านนะครับ
พร้อมลุยนะ
พร้อมลุยนะ
ป้าวันนี้ลาน้องแพรกันครับไปนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ